โรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสตระกูลเดียวกันกับที่ทำให้เกิดโรคฝีดาษนั่นเองนะคะเชื้อไวรัสตระกูลนี้เนี่ยทำให้เกิดโรคได้ในสัตว์หลายชนิดนะคะไม่ได้เฉพาะลิงนะคะแต่มีทั้งสัตว์ฟันแทะไม่ว่าจะเป็นตระกูลหนูหรือตระกูลกระรอกนะคะซึ่งน่าจะเป็นพาหะหลักของการนำเชื้อไวรัสฝีดาษลิงเนี่ยเข้าสู่คนค่ะโรคฝีดาษคนเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยถูกกำจัดกวาดล้างไปหมดแล้วจากโลกนะคะแต่อาการของโรคฝีดาษลิงเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับอาการของโรคฝีดาษคนนะคะโรคนี้นะคะมีระยะฟักตัวประมาณ 5-13 วันนะคะหลังจากที่ได้รับเชื้อแล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคเนี่ยนะคะก็จะเกิดอาการไข้อ่อนเพลียต่อมน้ำเหลืองโตนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีตุ่มขึ้นตามตัวนะคะโดยที่ตุ่มระยะแรกเนี่ยอาจจะเป็นตุ่มคล้ายยุงกัดหลังจากนั้นจะพัฒนาเป็นตุ่มใส คล้ายอีสุกอีใสแต่ผนังจะหนากว่าตุ่มจะใหญ่กว่าเยอะกว่านะคะแล้วหลังจากนั้นตุ่มน้ำก็จะกลายเป็นตุ่มหนอง เป็นอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งตุ่มเหล่านี้ก็จะตกสะเก็ดแห้งเป็นแผลแล้วจึงหายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนไข้จะเป็นโรคอยู่ประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วก็จะหายค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะหายเองนะคะโรคฝีดาษลิงนะคะจะมีอัตราการเสียชีวิตต่ำกว่าโรคไข้ทรพิษหรือฝีดาษคนเนี่ยอย่างมากนะคะโรคไข้ทรพิษเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 30% นะคะแต่ฝีดาษลิงเนี่ยจะมีอาการ เบากว่ามากและมีอัตราการเสียชีวิตต่ำกว่า 5% ค่ะอาจจะเพียงแค่ประมาณ 1% เท่านั้นเองนะคะทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยคนที่มีความเสี่ยงต่ออาการรุนแรงและเสียชีวิตมักจะเป็นผู้ที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันบกพร่องเหล่านี้เป็นต้นนะคะผู้ที่เสี่ยงจะติดเชื้อเนี่ยตั้งแต่ในอดีตแล้วนะคะก็จะเป็นผู้ที่สัมผัสกับสัตว์นะคะที่มี โรคนี้อยู่สัตว์ที่เป็นรังโรคซึ่งอาจจะนำเข้ามาจากท้องถิ่นที่มีโรคนี้อยู่นะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ที่ได้รับเชื้อนี้มักจะเป็นผู้ที่เดินทางไปยังทวีปแอฟริกาที่มีโรคนี้อยู่เป็นแอฟริกากลางหรือแอฟริกาตะวันตกเช่นประเทศแทนซาเนียประเทศคองโกเป็นต้นนะคะแต่ที่น่าสนใจคือการระบาดในระลอกนี้นะคะเกิดขึ้นในหลายประเทศทางยุโรปนะคะและทางอังกฤษนะคะคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เดินทางไปทวีปแอฟริกาเลยนะคะแม้ว่าจะมีกรณีที่เคสแรกๆเนี่ยเดินทางกลับมาจากประเทศแทนซาเนียนะคะ เคสหลังๆที่ติดเชื้อตามมาเนี่ยนะคะไม่ได้ไปในประเทศแอฟริกาเลยแสดงให้เห็นว่ามีการติดเชื้อระหว่างคนสู่คนนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมี การติดเชื้อเป็นกระจุกตัวจำนวนหลายรายทีเดียวอยู่ในกลุ่มที่ชายรักชายนะคะจึงมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะมีการติดเชื้อใน กลุ่มที่ชายรักชายอยู่แล้วและมีการระบาดอยู่แล้วจำนวนหนึ่งนะคะแล้วเป็นการระบาดอย่างเงียบๆดังนั้นเนี่ยการสัมผัสอย่างใกล้ชิดเนี่ยค่ะจึงทำให้ กลุ่มคู่นอนของชายรักชายเนี่ยหรือผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดเนี่ยค่ะได้รับเชื้อแล้วก็มีการติดเชื้อมากในกลุ่มนี้ค่ะซึ่งอาจจะเกิดจากการสัมผัสโดยตรงที่ผิวหนังบริเวณที่มีตุ่มมีผื่นนะคะหรือจากการไอจามหรือพูดคุยนะคะ ละอองฝอยของทางเดินหายใจก็สามารถแพร่เชื้อได้ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่เป็นซึ่งบางครั้งเนี่ยผู้ที่เป็นอาจจะมีจำนวนตุ่มไม่มากหรืออาการไม่มากแล้วทำให้ไม่ได้รับการวินิจฉัยจากนั้นไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้อื่นจึงทำให้เกิดการแพร่เชื้อไปยังผู้อื่นได้ค่ะสำหรับประเทศไทยนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่มีโรคนี้เกิดขึ้นเลยนะคะแต่มีความตื่นตัวเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจำนวนมากใช่ไหมคะเราจะต้องมีมาตรการในการตรวจจับแล้ว มีการกักตัวเพื่อป้องกันการระบาดออกไปนะคะโดยปกติแล้วโรคฝีดาษลิงเนี่ยจะมีการแพร่เชื้อไม่ได้เร็วมากนักนะคะดังนั้นเนี่ยคาดว่าถ้าเรามีความตื่นตัวแล้วเฝ้าระวังนะคะเราก็จะสามารถที่จะตรวจจับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาสู่ประเทศไทยที่เป็นโรคนี้ได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดในประเทศค่ะการป้องกันโรคนี้นะคะ ที่สำคัญคือต้องระมัดระวังไม่สัมผัสกับสัตว์ตระกูลฟันแทะหรือลิงโดยเฉพาะ สัตว์เหล่านี้ที่มาจากทวีปแอฟริกานะคะมีความระมัดระวังในการสัมผัสกับผู้ที่สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคนี้นะคะนอกจากนี้นะคะก็อยากให้มีความตื่นตัวค่ะถ้าใครที่มีลักษณะอาการที่คล้ายคลึงกับโรคฝีดาษลิงนะคะก็ควรได้รับการตรวจวินิจฉัยโดยเร็วนะคะในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มีวัคซีนที่ป้องกันโรคฝีดาษลิงโดยตรงนะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยใครที่เกิดก่อนปี 2523 ในประเทศไทยนะคะเราจะได้รับการปลูกฝีป้องกันโรคไข้ทรพิษหรือโรคฝีดาษคนนะคะซึ่งใครที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้ทรพิษนี้จะสามารถป้องกันฝีดาษลิงได้ด้วยค่ะ